คนที่เริ่มต้นจากศูนย์กลายเป็นคนมั่งคั่งยังไงคะ ปีหน้าจะเรียนจบแล้วตั้งใจว่าจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวจากศูนย์จุดหมายคือสร้างเงินล้านในเวลาห้าปี เลยอยากรู้ว่าการที่จะไปถึงจุดหมายนั้นต้องมีแนวทางการดำเนินชีวิตหรือการวางแผนอย่างไรบ้าง
I gave you my heart.
ค่ะวันนี้ ออนไพลินชาแนล ก็ได้นำสาระเกี่ยวกับประเด็นถามว่าจะสร้างเงินล้านได้ยังไงถ้าเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ก็เป็นประเด็นคำตอบที่มีหลายท่านเข้ามาตอบคลิปที่แล้วพูดไปแล้วมีหนึ่งคำตอบวันนี้จะมา คือคลิปที่แล้วนะมีคนมาตอบ ก็คือประมาณว่าตั้งเป้าหมายไว้สมมติว่าตั้งเป้าหมาย มีเงินล้านภายในหนึ่งปีเขาก็จะหารจำนวนวันออกมาเลยแล้วก็ ทำให้ได้ตามเป้าหมายนั้นคือสมมติว่า หารสามร้อยหกสิบห้าวันจะต้องมี รายได้ภายในหนึ่งวัน หนึ่งหมื่น บาทเขาก็จะต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายนั้นนะคะแล้วเขาก็บรรลุเป้าหมายจนถึงระดับ ห้าร้อยล้านแล้วนะคะทีนี้ก็จะมีอีก หลายคนที่มาออกความคิดเห็นนะคะในความคิดเห็นที่ยี่สิบเจ็ดเขาบอกว่าคิดว่าทำอย่างไรถึงจะเป็นเถ้าแก่ให้ได้แค่นี้ก็ง่ายแล้วครับสำหรับเงินล้านแต่ถ้าคิดจะหาแต่เงินออมอย่างเดียวโอกาสน้อย แล้วช้ามากไม่ทันการครับ ผมทำงานไม่เคยคิดเรื่องเงินเลยทำงานให้เหมือนบริษัทของเรา ทำไม่นานเงินเดือนก็ขึ้นเท่าเดิมแต่ก็ออกเพราะไม่มีลู่ทางเป็นเถ้าแก่ได้ หางานทำใหม่เงินเดือนยังน้อยกว่าที่เก่าเข้าออกสามบริษัทมหาชน ที่ละ หนึ่งจุดห้า ปีจนโอกาสมาถึงจึงมาเป็นเถ้าแก่เองเริ่มทำงานครั้งแรกมีเงินติดตัวอยู่ สี่หมื่นห้าพัน เป็นลูกจ้างทำ สี่ถึงห้า ปีเก็บเงินได้ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ใช้เวลา สิบหก ปี ปัจจุบันผมมีบ้านมีที่ดินธุรกิจรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ไม่มีพ่อแม่ของผมหรือแฟนมาช่วยเลยครับ สิ่งนี้เป็นเพราะผมตั้งใจตั้งแต่เด็กแล้วว่าจะไม่ทำงานให้ใครเพราะอยากรวยเอง พยายามนะครับมองหาสิ่งที่เราคิดว่าเราเก่งเราถนัดชอบออกมาเป็นเถ้าแก่เองเลยค่ะ แล้วตั้งใจทำให้มากๆคุณจะประสบความสำเร็จอย่ากลัวเหนื่อยพักเดียวก็หายถ้าทำแล้วเห็นผลคุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยด้วยซ้ำ หนังสือพ่อรวยสอนลูกครับไปหาอ่านดู และมีเจ้าของกระทู้ ความคิดเห็นที่ สี่สิบเจ็ด บอกไว้ว่า ส่วนตัวผมก็คิดนะว่าเริ่มจากศูนย์อาจจะติดลบด้วยซ้ำ เพราะมีหนี้ด้วย ผมเริ่มทำงานครั้งแรกเลยตอนอายุ สิบสาม ที่ร้านอาหารแถวบ้าน สิบเจ็ด ผมเล่นเกมออนไลน์ และขายของในเกมมาเป็นค่าเทอมและค่าใช้จ่ายทั่วไปไม่ได้ออกขอที่บ้านเลย อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีผมก็ทำงานขายรองเท้าอยู่ที่บิ๊กซี ขายรองเท้านักเรียนนะครับ โครงการรับเด็กทำงานพาร์ทไทม์ไม่รู้สมัยนี้มีหรือไม่ อายุ สิบเจ็ด ปีก็ทำพาร์ทไทม์อีกเหมือนเดิม ขายนมให้นมเมจิ รถเข็นนั่นแหละ อายุ สิบแปดสิบเก้า ปีก็ขายหนังสือใน งานหนังสือและงานอื่นๆส่วนใหญ่เป็นชั่วคราวไม่ค่อยได้ทำมาก เพราะตอนนี้ก็เรียนเริ่มมหาลัย ยี่สิบ อายุ ยี่สิบ ปีมหาลัยปีสอง ผมเริ่มทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ ไม่ได้ทำไอ้ขายตรง สองสาม ชั่วโมง และเริ่มทำและเรียนรู้มาเรื่อยๆเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ และเรียนไปด้วย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมก็หาเงินล้านแรกได้ และใช้มันหมดไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความไม่ประมาณตนและไม่เคยมี นั้นเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ อายุ ยี่สิบสาม ผมก็เรียนจบและออกมาทำงานออนไลน์เต็มตัว ปัจจุบันผมอายุ ยี่สิบสี่ ยังทำงานด้านออนไลน์อยู่ สามารถเก็บเงินได้มากขึ้น วางแผนการเงินได้ดีขึ้น รู้จักการลงทุน เรียนรู้การทำธุรกิจอย่างเต็มตัว ตอนนี้เงินล้านหาได้ไม่ยากแล้วครับ สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดก็เพื่ออยากจะบอกว่า มันไม่ยากหรอกครับเงินหนึ่งล้านน่ะ แต่คุณต้องทำสิ่งที่แตกต่างจากคนทั่วไป หรือไม่คุณก็ต้องมีวินัยทางการเงินอย่างมาก การทำงานประจำมันก็มีสิทธิ์ที่จะหาเงินล้านได้ แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อย ถ้าจะให้ไวหน่อยต้องเป็นการทำธุรกิจและการลงทุน ลองศึกษาไประหว่างทำงานก็ได้ครับ วันหนึ่งเมื่อคุณมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณก็จะสามารถคว้ามันได้ แล้วเงินล้านก็จะตามมาเองนะครับ ขอให้โชคดีมีเงินล้านเร็วๆนะครับ มีความคิดเห็นที่ห้านะคะ มาแสดงไว้เพิ่มเติมคือ จะรวยเงินล้านมีเงินล้านภายใน หนึ่ง ปีหรือ ห้า ปีก็ตาม จะต้องรู้จักวางแผนการเงิน เก็บออมเป็นระบบทุกเดือน แล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และหารายได้พิเศษนอกจากงานประจำ ใช้เงินให้เป็นไม่สร้างหนี้จนก่อนจะมั่งมี ศึกษาและหาโอกาสลงทุนอย่างชาญฉลาด ถ้าทำข้างต้นได้และมีต้นทุนในการหาเงิน เป็นพื้นฐานเงินหนึ่งล้านภายในเวลา ห้า ปีไม่ยากนะครับ เอาใจช่วยอีกคนนะครับ